สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับบ่าวยุ้ยครับมื้อนี้ว่าจะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งครับ หนึ่งมะหอยแมงภู่ บักหอยแมงภู่ครับบ่แม่นมะหอยนะครับ อันดับแรกก็ใส่โหระพาครับ ใส่โหระพาเลย หอมๆครับ เฮ็ดแบบบ้านๆนี่แหละครับ นี่ครับ หอยแมลงภู่ครับผม สามโลร้อยครับสามโลร้อย บ่าวอยู่ได้มาบ่าวอยู่ก็ มาแช่น้ำไว้ล้างครับเพื่อนครับ เราก็จะ ใส่ลงไปแล้วครับ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องใส่น้ำแล้วครับเนาะ สามกิโลเลยครับ นี่ครับบักหอยสามกิโลครับเพื่อนครับ เอาไปตั้งไฟเลยครับบัดนี้ครับ บ่ต้องเติมน้ำเนาะครับเนาะเดี๋ยวบักหอยมันก็จะคายน้ำออกมาเองครับเพื่อนครับ ติดไฟแล้วก็ปิดฝาเลยครับผม ไปประมาณยี่สิบนาทีครับผมนี่ครับผม อืมหอมๆเลยครับผม นี่ครับ หอย หอยแมลงภู่ครับ แล้วน้ำมันออกมาเองครับเนี่ยครับ โอ้หล่นครับหล่นครับ กินกับน้ำจิ้มครับ แซ่บๆครับผม